เอออันนี้มาฟังอีกพี่น้องอาจารย์ตาดพระครู่เฮา อายุถึงเศร้าปีสิบวชบริบูรณ์แล้ว ศึกจากสามเณรแล้วก็เลยมาบวชต่อ วันที่เก้าโนพอพฤษภาจื้อได้ตอนเศร้าห่มผ้าคอง ปีศูนย์แปดนั่นพี่น้องนั่นอยู่วัดหนองเหล็ก ตำบลกะเหลืองอุทุมพรเขตแดนพิสัยพุน อยู่กับอุปสาเจ้าในน้ำอาจารย์พิน อุปสาบวชให้แต่ปังกี่เก่านั้น อาจารย์ล้วนนั่นละท่านพระกรรมวาจา อนุสาวนาจารย์นั่นแม่นอาจารย์เลื่อน ในฤดูพ่วมเขื่อนเดือนหกมาขึ้นฟ้าไหม ฤดูฝนพ่วมสิได้มาเยี่ยมมนุษย์คน บวชเป็นพระเริ่มต้นฤดูหยาดลิ้นไหล อยู่อย่างใส่มงมงตั้งแต่ข้าวปางกี ปฏิบัติดีล้นฤดูฝนแรงกะสร้างแสวงทางเสือมันดอกเที่ยวดันดุงเลียน ทางอาคมเวทแก้วแนวเอกผักหาทา เลียนวิสาอาคมเอ่ย เวทมนต์กลแก้ว อาจารย์แถวอีสานไต่บอนใดๆดังโดงไสยศาสตร์บาดโคงอาจารย์อ้วนท่านผู้สัง ไปเป็นศิษย์อยู่ยังไปเรียนศาสตร์สมุนยำ วิชาทางศีลธรรมดอกสู่แนวเรียนใบ อาจารย์สังอาจารย์อ้วนกันทะลมบ้านคอใหญ่ เดี๋ยวนี้เป็นนนคุณพากันจำชื่อไว้อาจารย์อ้วนนั่นอยู่เศร้า อาจารย์สังนั่นละเจ้าทั้งวัดหน้ากันตม ม่วนวิชาอาคมท่านพระครูเรียนไว้ดูแลโยมแถวไก่ย่ำเป็นปางป่วย อวยใส่หยังกะแม่นได้บ่มีให้ว่าค่า ไสยศาสตร์ทั่วลาแนวถอดแนวถอนมีหลายบทหลายตอนท่านพระครูเรียนไว้ มีย่ำจำเป็นไข่ศรัทธาโยมไข่ป่วย ย่ำผีผู้ห้องหวยมาตองพวกโมโยม ยังสิได้ซอยแก่ปัดเป่าเอากุศล กะเห็นผลท่านตาดอกหมูโยมเฮาเทขอน้ำมนต์ไปแก่หลังควนปัดเป่าจำพรรษาอยู่เฝ้าอาจารย์เจ้านังแต่นั้นพ่ออาจารย์เก้าท่านถึงแก่มรณะ ละสังขารนี้ไปจากพระครูปางนั้น ก็เลยเดินทางดันสัญจรไปต่อกรรมฐานเที่ยวพ่อปีดาวดานไทย บ่จากเหนือและใต้ทุดงทองเที่ยวลัดได้มาจำพรรษาอยู่วัดพุ่มสะล้อนบานต่อมานั้นอาจารย์ท่านถึงขนวนวัดทุ่งหนองขนวนเพิ่นกะเอิญทงขนวนเพิ่นกะเอิญแต่ปางกี่ แม่ลาเก่านาน เวลาเก่านั้น โอ้ยนอ โอ้ย ฟังเด้อ ฟังประวัติพระครูเจ้าท่านพ่อท่านของเฮา พระคุณเจ้าผู้ละลวง บารมีนั้นเพกวงพไลแล้ว ห่างหมู่เฮา ห่างหมู่เฮา โอ้ยนอ เอออันนี้ท่องสีนางมาขอหยิบยกเรื่องประวัติเก่าเดิมดา ของพระครูสารกิจซื่อบริหารทาน พระครูสารกิจเจ้าของโยมเฮาผู้ละลวง ปะที่น้ำเพกวงอีสานไตและไตตอง ประวัติเกิดนั่นพี่น้องศรีสะเกษน้ำกัน พ่อแม่เป็นพงพันเอ้ยดอกหมูสาวนาเท เกิดอยู่หนองเล็กหันอำเภอเมืองบ้านเก่า ตำบลถาดนั่นหมู่เจ้าเป็นบ้านท่านพระครู มารดานั่นซื้อแก้วบิดาแม่นในสำบุญเลิศคือน้ำสกุลดอกเก่าเดิมดากี เศร้าสีเป็นวันที่โมกลานั่นปีใหม่ วันจันทานเกิดได้เดือนสองเทแน่นอน ปีบอกจำชื่อใบปีสองสี่แปดสิบเจ็ด เมืองลำดวนวังหินทินเดิมดาบาน ซื้อตาดเป็นน้ำทานมันเดิมดามาก่อน ทำนาส่วนให้หัวแต่ยังหน่อยดอกอยู่เยา ตั้งแต่ยังลุ่มหน่อยบ่ค่อยเงียงน้ำไผ่ เขาไปไทยไปมอนบ่สะอ่อนน้ำบาน อยู่เฮือนซ่านตำสนหัวดูงัวควายเลี้ยงลำ ทำนาส่วนให้หัวบ่ไปมัวดอกมุนมอง อยู่น้ำญาติพี่น้องตามสาตามภาษา ถึงย่ำหน้ากะทำนา เอ้ย สู่ปีบ่เคยขาน ท่านนั้นเรียนจบเทปฐมมาท่านปสี่ นิสัยดีเรียบร้อยแต่ยังน้อยจนใหญ่มา แต่ว่าใจแก่กามุทะลุดูดัน ทางขยันขันแข็งเหือแห้งบ่แพงซ้ำ ถึงยามดำกระดำแท่ง้อยขั้นแท่ถ้าเก็บเกี่ยว ใจบ่โลภบ่เลี้ยวเหนียวแน่นแกนใน บ่มีเล่นลูกไม่ใจซื่อถือศีล บ่ทิ้นลิ้นไปใส่ลักขโมยกงเจ้า นักเก่าเบากะสู่บ่สู่ลูกเขียดง่าย ใจบ่โหดบ่หายวางไว้ดอกเกิงกลาง เรียนจบปสี่แล้วบ่ได้ต่อไปใส่ พระบัญชาเป็นเนนได้บวชเป็นเนนหน่อย อยู่กับหลวงลุงท่านมีน้ำอาจารย์พิน ยศบุญโยนั่นแต่เขาน้ำกี่เล่าประกรณ์ วัดน้องเล็กเก้าย่อนตอนอดีตเดิมหลัง บ้านกันเหลืองอุทุมพร ดอกบอนสามาเน้นยัง เน้นตัดเอาใจตั้งบ่มีฟังคอยเงียง อุปถากหมากเลี้ยงหลวงลุงเจ้านั่นอยู่นำ เลี่ยนไปทางไฟกำบ่ว่ายังก็ได้ สายบาลีมีธรรมะดอกเวทมนต์กลแก้วทางวิสาความเขียวดอกไหลเปวหูปอง วัดหนองเหล็กแข้งห้องกันเหลืองนั่นท่านอยู่ดน อูทุมพรนั่นละท่านดอกท่านอยู่หลายปี จนว่ามีอายุสิบวชเป็นพระสงฆ์ได้การเป็นเณรมาโจไว้คอยฟังไปอีกต่อท่านพระครูหลวงพ่อยังมียาวมากล้น พ้นทนสู่ แม่นละต่อเลียน แม่นละต่อเลียน โอ้ยนอ โอ้ย บุญเอ๋ยเพิ่นว่าบุญพลาล้นได้เกิดมาเป็นคนมีบุญล้นได้มาหวม มีวัดว่านอได้รวมทำบุญไว้ แม่ลาสู่คน แม่ลาสู่คน ย นา อันนี้ในโอกาสเมื่อใดมากราบวันทา ผู้ที่มาในวัดทุ่งขนวนทางพี่ พอท่านหนีเพิ่นไล่ล่างละสังขารนั่นไปก่อน พญามัจจุราชหอนนิมนต์เฝ้าให้ตาวคืน ให้ซอยผู้และฝืนให้มาสืบมาสาร พากันมากินท่านดอกดังคือข้าวกี่ คิดว่าท่อละนี่นี่ของสุคนพวกทาน มีครูบาอาจารย์รักษาของหีดเขาเอาไว้ให้หมู่เฮา ขอนำเด้อขอนำพวกหมู่เจ้าให้พ่อแม่ไปวัด ให้มากินมาทาน ดอกดังคือข้าวกี่ พอท่านหนีอาลัมเศร้าอย่าให้เขาได้มาว่า ก่อศาลาไว้ข้างให้มาสร้างดอกเสยกัน พอท่านเฮ็ดไว้นั้นกุฏิโบสถ์อุโบสถ ศาลาทองงามงดดอกสู่แนวทำไว้ แต่ก็ยังบ่ทันได้เศร้ามือวางปล่อย ให้หลานเล่นลูกเต่ามาเข้านั่นต่อห้อย กุฏิหลังใหญ่หน่อยศาลาไม่บ่ทันเสร็จ ให้ซอยกันมาเฮ็ดพอทานเฮาเพิ่นไปแล้วซอยเงินคำกำแก้วปัจจัยนั่นสุยาง บ้านบ่เหลืองเมืองบ่ห่างอย่าไล่ถิ่มวัดว่า เพิ่นว่าบ้านบ่ห่างอย่าให้เกิดพักหมน้ำ อารามยังมีสงอย่าปล่อยเป็นดงห่างซอยคนมือคนข้างแนวใดค่าข้างอยู่ มาซอยผู้ซอยฝืนกันเทผู้ละทาง แนวใดค่าและข้างให้มาสืบมาสาร ตำนานกวางศรัทธาไหลทงขนวนส่วนอื่นไผอยู่กวางไกเยินสามัคคีทอดผ้าป่า ผู้อยู่เฮือนอยู่บ้านอย่าไหลถิ่มวัดว่า คือว่าบุญเมื่อเศร้าให้ใส่บาตรจังหัน คือว่าบุญย่ำสวยให้แต่งเพนคุณคำ เป็นประจำเด้อท่านนั่นทำท่านเพื่อเพ พ่อแม่พาลูกเต่าน้ำหลานเขาวัดว่า พวกพ่อลุงแม่ป่าให้ใส่บาตรจังหัน ให้ซอยกันหลายๆสิ่งหมู่เฮาที่ทำได้พอท่านไปสาแล้วให้คนยังสืบต่อ สารกันลุ่นต่อลุ่นสิงามโกสู่แนว วัดว่าสร้างให้แล้วเลอเลือดดอกงามตา สร้างศาลาธรรมะดอกต่อมาบ่ทันแล้วเป็นเงินหลายสิบล้านในเฮาสารสืบต่อไปตำห้อยพ่อท่านสร้างบ่ไม้มางดอกวัดว่า สิอยู่เตแต่งานป่าไปหอดถ้าฟองใด เซินร่วมจิตร่วมใจ ดอกซอยห้อมมาตุ่มซอยกันมาห้อมหุ่มเด้อซุ่มพวกยังอยู่ ให้สาวโลกคนนั้นโหไปหน้าดอกสัวนั้นพอทานมาจากบ้านศรีสะเกษนั่นทางไกล บ้านอยู่อำเภอเมืองเพิ่นจากมาแต่ยังหน่อย หนองกันจอเป็นบ้านสถานท่องเกิดก่อตำบลท่าจอจออำเภอนั่นก็เป็นเมืองพอท่านมีพี่น้องท้องห่วมร่วมเจ็ดจากตระกูลเศร้านา บ่ได้เป็นเศร้าป่าขุดหัวเล่าเก่าหัวยาดอกน้ำหน้าน้ำไห้ใหญ่มาบวชสืบสร้างได้เป็นเจ้าวัดว่า นำพ่อแม่พี่น้องเศร้าทงขนวนสีจนถึงวันมรณะลวงลอยเมื่อฟ้าแนวสิทำไปหน้าคือศาลาหลังไง วอนศรัทธานอจังใด ให้มารวม คู่สุแนว คู่สุแนว โอ้ยนอ
南无波揭法帝比萨舍，须卢比琉璃波拉多，盘来舍耶当他揭波耶，波来哈帝三藐三波多耶，怛侄他旁比萨什比萨什比萨舍三摩揭谛娑婆。
南无波揭法帝比萨舍，俱卢比琉璃波拉多，恒来舍耶当达揭多耶，波拉哈提三藐三菩提耶。但是他毗萨舍毗萨舍毗萨舍三摩揭谛娑诃。
เอออันนี้มาฟังอีกพี่น้องอาจารย์ตาดพระคู่เฮา อายุถึงเศร้าปีสิบวชบริบูรณ์แล้ว ศึกจากสามเณรแล้วก็เลยมาบวชต่อ วันที่เก้าโนพอพฤษภาจื้อได้ตอนเศร้าห่มผ้าคอง ปีศูนย์แปดนั่นพี่น้องนั่นอยู่วัดหนองเหล็กตำบลกะเหลืองอุทุมพรเขตแดนพิสัยพุ่น อยู่กับอุปสาเจ้าในน้ำอาจารย์พิน อุปสาบวชให้แต่ปังกี่เก่านั้น อาจารย์ล้วนนั่นละท่านพระกรรมวาจา อนุสาวนาจารย์นั่นแม่นอาจารย์เลื่อน ในฤดูพ่วมเขื่อนเดือนหกมาขึ้นฟ้าไหม ฤดูฝนพ่วมสิได้มาเยี่ยมมนุษย์คน บวชเป็นพระเริ่มต้นฤดูหยาดลิ้นไหล อยู่อย่างใส่มงมง ตั้งแต่ข้าวปางกี ปฏิบัติดีล้นฤดูฝนแหลงกะสร้างแสวงทางเสือมันดอกเที่ยวดันดุงเลียน ทางอาคมเวทแก้วแนวเอกพระคาถา เลียนวิสาอาคมเอ่ย เวทมนต์กลแก้ว อาจารย์แถวอีสานไต่บอนใดๆดังโดงไสยศาสตร์บาดโคงอาจารย์อ้วนท่านผู้สัง ไปเป็นศิษย์อยู่ยังไปเรียนศาสตร์สมุนยำ วิชาทางศีลธรรมดอกสู่แนวเรียนใบ อาจารย์สังอาจารย์อ้วนกันทะลมบ้านคอใหญ่ เดี๋ยวนี้เป็นนนคุณพากันจำชื่อไว้อาจารย์อ้วนนั่นอยู่เศร้า อาจารย์สังนั่นละเจ้าทั้งวัดหน้ากันตม ม่วนวิชาอาคมท่านพระครูเรียนไว้ดูแลโยมแถวไก่ย่ำเป็นปางกวย อวยใส่หยังกะแม่นได้บ่มีให้ว่าค่า ไสยศาสตร์ทั่วลาแนวถอดแนวถอนมีหลายบทหลายตอนท่านพระครูเรียนไว้ มีย่ำจำเป็นไข่ศรัทธาโยมไข่ป่วย ย่ำผีผู้ห้องหวยมาตองพวกโมโยม ยังสิได้สวยแก่ปัดเป่าเอากุศล กะเห็นผลท่านตาดอกมูโยมเฮาเทขอน้ำมนต์ไปแก่หลังควนปัดเป่าจำพรรษาอยู่เฝ้าอาจารย์เจ้านังแต่นั้นพ่ออาจารย์เก้าท่านถึงแก่มรณะ ละสังขารนี้ไปจากพระครูปางนั้น ก็เลยเดินทางดันสัญจรไปต่อกรรมฐานเที่ยวพ่อปีดาวดานไทย บ่จากเหนือและใต้ทุดงทองเที่ยวลัดได้มาจำพรรษาอยู่วัดพุ่มสะล้อนบานต่อมานั่นอาจารย์ท่านถึงขนวนวัดทุ่งหนองขนวนเพิ่นกะเอิญทงขนวนเพิ่นกะเอิญแต่ปางกี่ แม่ลาเก้านาน แม่ลาเก้านาน โอ้ยนอ โอ้ย ฟังเด้อ ฟังประวัติพระครูเจ้าท่านพ่อท่านของเฮา พระคุณเจ้าผู้ละลวง บา